สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาแอ่วที่ตลาดพะเยานะครับผมเป็นตลาดแม่เจ้านะครับนี่นะครับ กาดเจ้านะครับเนาะพอแล้วครับ อันนี้ก็เป็นเวลาอ่าหกโมงนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้ก็เวลาหกโมงนะครับเนาะ ก็ยังบ่ค่อยแจ้งแต่เตือนนะครับ พอเปิ้นก็อันเนี้ยกำลังเอาผักเอาหยังมาลงกันนะครับตอนนี้นะครับ
เพิ่นยังมาได้ตั้งตลาดเลย
พอแล้วครับทุกคนอันนี้ปลาแห้งปลาสดมีหมดนะครับทุกคน บ่ว่าจะเป็นอันหยังก็แบบบ่ว่าจะเป็นไอ้ผักผักสดไอ้หยังหมู่เนี่ยครับมีหมดเลยนะ นี่กบนะครับพอขาอุ้ยโอ้โหสุดยอด นี่ครับผัก มีผลมงผลไม้มีหมดนะครับพอแล้วครับ นี่ก็ไก่นะครับไก่พันธุ์เนาะพอแล้ว อาหารสดก็มีอาหารอันเนี้ยที่เปิ้นอันเนี้ยยะสุกก็มีเนาะครับเนาะพอแล้วครับ
ในถุงนะ
น้ำผมน้ำพริกผักเค็มแคบหมูบ่
เนี่ยปะ
อื้อ นี่นะครับ ก็มีผู้คนมาเนี่ยจับจ่ายใช้สอยกัน หนักอยู่นะครับทุกคน อันนี้มันเจ้าเนาะครับเนาะเจ้าล่ำเนาะครับเนาะก็ คนบ่ค่อยนักเท่าใดนะครับถ้า ขวายกว่านี้หรือว่าสายกว่านี้นะครับ ก็คนก็จะเริ่มมากันเยอะเนาะครับเนาะ นี่นะ
เออเนี่ย มีอ่ะ
นี่ครับ นี่ก็มาเซาะพอปลาแห้งนะครับนี่นะ
มีปลากอก็หั่น มีปลากอตาแห้งก็
<laughs> ปลาตากแห้งนะครับทุกคนพอแล้วครับ
เออมีเยอะแยะเลยว่ะ
ปลาช่อนนะครับเนาะนี่ปลาช่อนตากแห้งเนาะนี่ เปิ่นขายตัวสี่สิบบาทนะครับนี่นะ ปลาช่อนตากแห้ง คุยเกยมีหมดนะครับผมอันนี้ก็มะขามป้อมนะครับ ตัวๆๆมะขามป้อม อืมนี่ก็เป็นตั้งหลังนะครับตั้งหลังของกาดพะเยานะครับเนาะนี่นะ เปิ่นก็จะขายตามถนนนี้เลยนะครับ ใครได้มาแอ่วพะเยาก็ บ่ฮู้จะไปนะหาซื้ออิหยังที่ไหนถ้าตื่นเช้าก็ลองมาที่นี่พอเด้อครับ หลังกาดพะเยานี่นะ ดอกหมดอกไม้นะครับมีหมดเลยนะครับ บรรยากาศก็เย็นนะครับทุกคนตอนเช้าบรรยากาศแบบ บรรยากาศเย็นขนาดเลย หอมป้อมนี่ก็มัดบะเละบะเล่นนะครับ <laughs> หอมป้อมต้นหอม คือขนาดน่ะ นี่นี่ก็ได้ปลาแห้งนะครับปลาแห้งหมูปิ้งข้าวเหนียวนะครับเนาะ ไก่เมือง เอาละครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เดินออกมาแล้วเนาะพร้อมจะกลับบ้านละ